กรมอุตุนิยมวิทยากระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนำโดยดรณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยามุ่งมั่นที่จะลดความสูญเสียของพี่น้องประชาชนจำเป็นต้องเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทุกๆวันนักพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจะรวบรวมข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมเรดาร์ตรวจอากาศข้อมูลอุตุนิยมวิทยาต่างๆจากสถานีที่มีอยู่ทั่วประเทศและแบบจำลองสภาพอากาศจากต่างประเทศมาวิเคราะห์แนวโน้มความเป็นไปได้ของสภาพอากาศในแต่ละวันและตลอดสัปดาห์เผยแพร่ให้พี่น้องประชาชนรับรู้ถึงสภาพอากาศเพื่อเตรียมตัวป้องกัน
เครื่องมือของกรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยนั้นนะครับเป็นไปตามมาตรฐาน ดับเบิลยู เอ็ม โอ นะครับหรือ World Meteorological Organization นะครับมาตั้งแต่เริ่มมีการซื้อเครื่องไม้เครื่องมือนะครับข้อมูลที่เราได้มานั้นเนี่ยนอกจากนำไปใช้ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศที่เป็นพยากรณ์รายวันที่พี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับทราบอยู่แล้วนะครับยังมีข้อมูลที่เรานำเอาไปใช้เพื่อประโยชน์เพื่อการบินนำไปใช้ประโยชน์เพื่อการเตือนภัยในกรณีที่มีภาวะในเรื่องของแผ่นดินไหวอุทกภัยนะฮะใหญ่ๆนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยถูกนำไปใช้ในหลายภารกิจด้วยกัน
แผ่นดินไหวและสึนามิเป็นอีกหนึ่งภัยที่มีความรุนแรงระดับรู้สึกน้อยจนถึงสั่นไหวอย่างรุนแรงที่สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินของประชาชนอย่างมากจำต้องวิเคราะห์คลื่นแผ่นดินไหวให้แม่นยำเพื่อรายงานตำแหน่งการเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต่างๆได้ทราบข้อมูลและประเมินความรุนแรงเพื่อนำมาวางแผนในการดำเนินชีวิตต่อไป ด้วยความตั้งใจในการพัฒนาและความมุ่งมั่นกว่า เจ็ดสิบเก้า ปีของกรมอุตุนิยมวิทยาที่พร้อมดำเนินการพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติและรายงานแผ่นดินไหวสู่ประชาชนได้อย่างรวดเร็ว
ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเน้นไปเฉพาะในเรื่องของการเตือนภัยแต่วันนี้เราจำเป็นต้องเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาสร้างข้อมูลที่ประชาชนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ยกตัวอย่างเช่นการนำเอาข้อมูลอุตุนิยมวิทยาไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตภาคการเกษตรทำให้ข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยานั้นเนี่ยมีความจำเป็นนะครับต่อชีวิตประจำวันและสามารถที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยสามารถนำเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆ
การพยากรณ์อากาศเพื่อการบินกรมอุตุนิยมวิทยาต้องตรวจเฝ้าระวังสภาวะอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อพยากรณ์อากาศด้วยเครื่องมือและประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของนักพยากรณ์อากาศเพื่อให้ได้ชุดข้อมูลที่แม่นยำที่สุดสำหรับอุตสาหกรรมการบิน
การทำงานของเจ้าหน้าที่ของกรมอุตุนิยมวิทยานำไปใช้ประโยชน์เพื่อการบินนอกจากข้อมูลในเชิงประจักษ์ที่เราได้ในแต่ละวันจากระบบคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยยังจำเป็นต้องอาศัยประสบการณ์ของนักอุตุนิยมวิทยา ที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านมาประกอบด้วยครับ
ก่อนนักบินจะนำเครื่องบินพาผู้โดยสารทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า และลงจอดที่สนามบินปลายทางนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากสมรรถนะของเครื่องบิน ฝีมือนักบินแล้ว สภาพอากาศก็เป็นตัวแปรสำคัญที่มีผลกระทบต่อการบิน การจัดทำแผนการบินเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ลดต้นทุน คือเป้าหมายของการแข่งขันของอุตสาหกรรมการบิน การวางแผนการบินด้วยข้อมูลพยากรณ์อากาศเพื่อการบิน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับทุกๆเส้นทางบิน
การพยากรณ์อากาศเพื่อการบินเนี่ยจะเจาะจงทั้งพื้นที่เจาะจงทั้งเวลาเส้นทางการบินเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ซึ่งองค์กรที่กำหนดมาตรฐานเรียกว่า ไอ เค โอ จะเป็นคนกำหนดค่าต่ำสุดของการขึ้นลงของแต่ละเครื่องบินนะครับ โดยทางอุตุวิทยาการบินเนี่ยจะเป็นคนตรวจและรายงานและก็พยากรณ์ค่าเหล่านี้ เพื่อจะให้นักบินเอาไปวางแผนนะเส้นทางบินนะฮะอันนี้คือเป็นประโยชน์ที่ค่อนข้าง มากในด้านอุตสาหกรรมการบินครับ
การบริการข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการบิน ตามข้อกำหนดของ ไอ เค โอ ประกอบด้วย รายงานอากาศการบิน พยากรณ์อากาศบริเวณท่าอากาศยาน และคำเตือนสภาพอากาศร้ายที่มีผลกระทบด้านการบิน รวมไปถึงการจัดทำเอกสารประกอบการบิน และทั้งหมดนี้คือหน้าที่และภารกิจที่สำคัญของกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศเพื่อการบิน เพื่อให้นักบินนำข้อมูลสภาพอากาศใช้วางแผนการบินให้เกิดความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสูงสุดในการบิน ประเทศไทยต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทั้งการสะสมของฝุ่นและหมอกควัน ส่งผลให้คนไทยต้องปรับตัว และป้องกันจากสภาพอากาศที่ส่งผลต่อสุขภาพของประชาชน และในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานี้ ยังต้องเผชิญกับคำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า หรือฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ทำให้การพยากรณ์ค่าฝุ่นละอองอย่างแม่นยำในแต่ละวัน จึงเป็นความหวังของผู้คนที่ใช้ชีวิตตั้งแต่เห็นแสงแรกของวัน
ทุกๆวันนะครับเราจะมีการไปเช็คในเรื่องของข้อมูลทางด้านอุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ยเราสามารถนำเอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาตรวจในเรื่องของระดับเพดานอากาศ ถ้าเกิดมีหมอกควันขึ้นมา โดยเฉพาะยิ่งมีการเผาเกิดขึ้น ก็จะมีควันเนี่ยพัดมา ถ้าระดับเพดานอากาศต่ำมันก็จะทำให้เกิดหมอกควันที่เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้เยอะมาก ทางกรมอุตุนิยมวิทยาเองมีเป้าหมายนะครับในการที่จะแจ้งเตือนภัยภาวะสภาพอากาศที่มีมลพิษเป็นการแจ้งให้ทราบล่วงหน้า ซึ่งพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะสามารถที่จะทราบได้ว่าถ้าช่วงไหนมี พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นเยอะ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง โดยการไม่ออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวครับ
ในปัจจุบันการพยากรณ์อากาศที่อาศัยการแปลข้อมูลที่ได้จากเทคโนโลยีชั้นสูงในการคำนวณโดยระบบคอมพิวเตอร์จะสามารถทำให้ทราบถึงแนวโน้มและคุณภาพของอากาศล่วงหน้าและยังหาความเสถียรของอากาศและลมชั้นบนมาใช้ในการพยากรณ์การเคลื่อนตัวหรือคงตัวของฝุ่นเพื่อให้ได้ชุดข้อมูลที่ถูกต้องและแม่นยำก่อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะรวบรวมวิเคราะห์และรายงานต่อประชาชนเพื่อปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวัน
ฝุ่นนี่เราสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับหมอกนี่มันก็จะเป็นสีขาวใสเพราะฉะนั้นเวลามาผสมกันนี่มันก็จะออกขาวๆขุ่นๆบ้างนะครับพอสายไปปุ๊บนี่ฝุ่นยังอยู่นะครับแต่ว่าหมอกนั้นหายไปละความร้อนจากแสงอาทิตย์นั้นเผากลายเป็นไอน้ำล่องลอยในบรรยากาศไปแล้วนะครับก็ถ้าเกิดเก้าโมงสิบโมงเห็นเป็นยังยังคลุ้งอยู่อย่างนั้นก็อนุมานได้เลยนะครับว่าเป็นลักษณะของฝุ่น
การพยากรณ์อากาศอาจเป็นเพียงตัวชี้วัดที่แสดงถึงค่าฝุ่นละอองเพื่อให้ประชาชนต้องปรับตัวเพื่อป้องกันภัยเงียบที่จะมาพร้อมกับโรคร้ายและวิกฤตนี้จะผ่านไปได้ถ้าทุกคนช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อช่วยกันลดปัญหามลพิษทางอากาศที่นับวันได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น
กรมอุตุนิยมวิทยาพยายามที่จะส่งเสริมให้ความรู้นะครับให้กับเกษตรกรในการที่จะนำเอาข้อมูลที่มาจากเรดาร์ข้อมูลในเรื่องของการพยากรณ์ในแต่ละวันนะครับไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสรู้ล่วงหน้าพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะวางแผนการเพาะปลูกวางแผนการให้น้ำวางแผนการเก็บเกี่ยวพืชผลการเกษตรเนี่ยได้เหมาะกับเวลาพี่น้องเกษตรกรก็จะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นและก็มีความชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นต่อไป
เกษตรกรนาแปลงใหญ่อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ที่เต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์ของพันธุ์ข้าว จากวิถีการทำนาด้วยองค์ความรู้ในการผลิตข้าวคุณภาพ ตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่ และความตั้งใจของการอาศัยข้อมูลของการตรวจสภาพอากาศ ข้อมูลภูมิอากาศ ข้อมูลอุตุนิยมวิทยาการเกษตร ตามคำแนะนำของนักพยากรณ์อากาศ จากเครือข่ายอุตุนิยมวิทยาภาคประชาชน เพื่อวางแผนในการทำเกษตรกรรมในแต่ละวัน
พอหลังจากที่ผมไปรู้จักกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็มาให้ข้อมูลมาเล่าให้ให้ฟังนะครับว่ามันมีประโยชน์อย่างนู้นอย่างนี้ การที่จะจะทำนาเนี่ยเราดูก่อนว่าฝนมันจะมาช่วงไหน ถ้าไปทำแบบไม่รู้เรื่องเนี่ยบางทีมันไม่ได้ผล วันนี้ฝนจะตกเราไม่ไปไหน เราจะอยู่บ้าน ฝนไม่ตกเราจะทำอะไร มันมันวางแผนได้ทุกเรื่อง ผมคิดว่ามันมันเป็นเรื่องดีมากๆสำหรับ ชาวเกษตรกร
ไม่ต่างจากเจ้าของสวนกฤติเดชในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาลเพาะปลูกจะต้องเริ่มวางแผนในแต่ละช่วงการเพาะปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น โดยอาศัยข้อมูลสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลัก
เรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยสำคัญและจำเป็นกับชาวสวนในยุคนี้มากๆ ผลพลอยได้ที่ได้โดยตรงเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตในสวน เราสามารถวางแผนการทำสวนของเราได้เลยครับว่ากิจกรรมณวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องทำอะไร
การใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีเพื่อการพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรที่มีความแม่นยำจึงเป็นหัวใจสำคัญที่กลุ่มเกษตรกรต้องการนำมาใช้วางแผนในการประกอบอาชีพในแต่ละวัน ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการนำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้เพื่อลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและรายได้ในเชิงเศรษฐกิจให้เกิดประโยชน์มากที่สุด กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน